หลังจากที่ปปชยืนยันแล้วนะครับว่าสมาชิกสนชทุกคนจะต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งคือ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางสมาชิกสนชทุกคนก็พร้อมที่จะทำตามแม้แต่สายทหารก็ตามครับ ว่าที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชพรเพชรวิชิตชลชัยได้พูดถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชมีมติให้สมาชิกสนชแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะว่าไม่มีปัญหาครับต้องปฏิบัติตามมติปปช ส่วนตัวก็พร้อมที่จะทำตามและแสดงบัญชีทรัพย์สินอยู่แล้วแต่ว่ามีข้อสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับเงื่อนไขเวลาการแสดงบัญชีที่ต้องยื่นเมื่อพ้นจากผู้ตรวจการแผ่นดินจึงต้องสอบถามไปที่ปปชอีกครั้ง คุณพรเพชรบอกว่าขณะนี้ สนชที่เป็นสายทหารไม่มีใครพูดอะไรแล้วก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาหากดูตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามที่ปปชกำหนด ด้านพลเอกอักษราเกิดผลเสนาธิการทหารบกในฐานะสมาชิกสนช บอกว่าเมื่อปปชมีมติอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามทหารไม่มีข้อขัดแย้งอะไรพร้อมที่จะแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะอยู่แล้ว เช่นเดียวกับพลโทวีรันฉันทศาสตร์โกศลสมาชิกสนชบอกว่ายินดีนะครับว่าจะปฏิบัติตามมติของปปชภายใน สามสิบ วันและพร้อมจะเปิดเผยให้สาธารณชนได้ทราบเพื่อให้ตรวจสอบด้วยความโปร่งใส ซึ่งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีเจ้าหน้าที่ของปปช มาอธิบายวิธีการยื่นบัญชีทรัพย์สินให้สมาชิกสนชเข้าใจเรียบร้อยแล้วจึงไม่มีความสับสนหรือว่ากังวลใจอะไรในการยื่นบัญชี ด้านคุณวีรศักดิ์ฟูตระกูลสนชนะครับบอกว่าไม่มีปัญหาเช่นกันเพราะว่าที่ผ่านมาสมัยเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็เคยยื่นบัญชีทรัพย์สินมาก่อนแล้วจึงไม่กังวลแม้ครั้งนี้ต้องเปิดเผยทรัพย์สินให้สาธารณชนได้รับรู้และก็ยินดีให้ตรวจสอบด้วย ที่ประชุมปปชเมื่อวานนี้ได้มีมติให้สนชต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อประชาชนและเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา หก วรรคสอง ที่บอกว่าสนชทำหน้าที่แทนสสและสวรวมทั้งมีบทบัญญัติว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามพรบป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมาตรา สามสิบสอง ที่ต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง แปด สิงหาคม สาเหตุที่สนชจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินก็เพราะว่าพรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบอกไว้นะครับว่าสส สว และครม.ต้องแสดงบัญชีนอกจากนี้ก็ยังเทียบเคียงกับรัฐธรรมนูญชั่วคราวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่กำหนดให้สนชยื่นบัญชีทรัพย์สินใน สามสิบ วันหลังเข้ารับตำแหน่งจึงมีทั้งแนวปฏิบัติและกฎหมายที่ระบุไว้อย่างชัดเจน